วันนี้ทางคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับเขาก็ออกมาแถลงข่าวเนอะเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดกฎกระทรวงที่ออกมาใหม่อะแล้วก็มีดราม่ากันมากมายอินฟลูเอนเซอร์ทำคลิปกันฉ่ำนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะครับพี่แคทนาติรุธอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาแก้ข่าวเนอะแล้วก็ไม่อยากจะให้คลิปดังกล่าวเนี่ย ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแต่เราอะทำคลิปเหมือนกันนะครับแล้วก็คลิปข้อมูลเนี่ยถูกต้องเนอะแต่ก็โดนทัวร์ลง ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะอะไรวะแต่ไม่เป็นไรครับผมเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วกันว่าไอ้ที่ไล่เรียงมาต่างๆนานาเนี่ยมันคือกระบวนการเรื่อง harm reduction นั่นแหละซึ่งประเทศไทยเนี่ยทำกันมาสักระยะหนึ่งนะครับโดยไม่ว่าจะเป็นภาคสังคมนะภาคประชาชนเนี่ยร่วมกับทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นปปส.หรือกระทรวงสาธารณสุขเขาทำมาโดยตลอดนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้ศึกษาข้อมูลเนาะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิรักไทยเครือข่ายผู้ใช้ยานะครับมูลนิธิโอโซนเนี่ยเขาก็ร่วมกันทำนะในหลายๆจังหวัดนะโครงการเรื่อง harm reduction จริงๆ harm reduction เนี่ยเรื่องของยาเสพติดด้วยแล้วก็ลดนะครับปริมาณผู้ที่จะติดเชื้อ HIV ผ่านเข็มฉีดยา อันนี้รายละเอียดสามารถไปหาเพิ่มเติมได้นะซึ่งเราก็พูดอยู่ในคลิปนะแต่ก็กลายเป็นดราม่าเฉยเลยกระบวนการเรื่องของยาเสพติดจำนวนที่เขาระบุไว้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการการรักษาประชากรของผู้ติดคุกเนี่ยไม่ล้นคุกเนาะเข้าถึงการรักษาได้โดยง่ายคืนคนดีให้กับสังคมโดยเร็ว ประเด็นของผมอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราต้องทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่ว่า 1-5 เนี่ยไม่ติดคุกนู่นนี่นั่นอะไรเป็นวาทกรรมต่างๆที่ถูกสร้างกันมาจริงๆอ่ะ คุณมี1เม็ดคุณก็ผิดเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ากระบวนการทางสืบสวนสอบสวนต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการรักษาตามปริมาณที่เขาระบุเอาไว้ คุณก็ไปบำบัดรักษาซะถ้าเป็นผู้เสพผู้ใช้ ประเด็นของผมอีกอันนึงก็คืออ้าวถ้าขายแล้วก็ออกมาเป็นเท่านู้นเท่านี้ตำรวจเขาไม่ได้สติลปิดจ้ะเธอเขาก็มีวิธีการสืบสวนสอบสวนพฤติการของผู้จำหน่ายอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันกับผู้ที่เสพถูกปะพฤติการการเสพก็จะเป็นแบบหนึ่งพฤติกรรมการจำหน่ายก็เป็นแบบหนึ่งตำรวจเขาก็ไปดู เงิน หลักฐานการข้อมูลทางโทรศัพท์ agent ก็คือ agent เธอ agent มันก็จะมีหลักฐานนะจะรับยาส่งยาอะไรก็ตรงไหนมันก็จะมีบอกอยู่แล้วกระบวนการสืบสวนสอบสวนนะตำรวจไทยไม่ได้ innocent ขนาดนั้นเธอเขาจับมาเขาก็ต้องมีกระบวนการสืบสวนสอบสวนต่อเขาถึงจะแยกออกว่าใครเป็นผู้ที่ เสพใครเป็นผู้จำหน่ายเขาแยกออกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปดูถูกเขา <laughs> ไม่ต้องไปคิดแทนอันนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการทางตำรวจแต่กระบวนการทางยุติธรรมและกระบวนการทางสังคมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วเรื่อง harm reduction เนี่ยทั่วโลกเขาก็ทำกันนะครับ หลายๆเคสนะครับ โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยกเคสที่ประเทศโปรตุเกสเนาะว่ามีผู้ใช้ยาเสพติดเนี่ยลดลงถึง 75% อัตราผู้เสียชีวิตหรือ overdose เนี่ยก็ลดลงนะครับจำนวนผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยถ้ามันก็ลดลงด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง พ่อแม่ผู้ปกครองที่เห็นว่าเอ้ยลูก ใช้อ่ะก็กล้าที่จะไปบอกกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการได้ง่ายขึ้นทำนองนี้แหละบางทีอ่ะเราเตือนคนในครอบครัวหรืออะไรที่เสพไม่ได้หรอกนะเราก็ใช้ตำรวจไปจัดการซิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เข้าไปสู่กระบวนการบำบัดทำนองนี้แหละมันก็ลดโทษลงเนาะ การลดโทษลงแล้วก็ให้เข้าสู่กระบวนการแบบโดยง่ายอ่ะมันก็ ใช้มันก็เป็นหลักสากลอ่ะหนึ่งเรื่องของมนุษยธรรมเรื่องของสิทธิมนุษยชนมันมีหลากหลายมิติครับที่ผู้เจริญแล้วเนี่ย <laughs> เขาก็น่าจะเข้าใจประเด็นดังกล่าวเนาะส่วนเรื่องของกังวลว่าจะถูกสวมมาเป็นผู้เสพจริงๆเป็นผู้ค้านู่นนี่นั่นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะทุกๆอาชญากรรมเนี่ยย่อมทิ้งหลักฐานและร่องรอยเสมอนะครับตำรวจจะแยกไม่ออกหรอกว่าตกลงคนนี้เสพหรือคนนี้ขายอะไรเงี้ยมันไม่ได้ innocent ขนาดนั้นนะอ่ะประมาณนี้นะครับ